กระบวนการยุติธรรมทางอาญา หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัว แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยในกระบวนการเหล่านี้ สามารถเปลี่ยนชีวิตของคนคนหนึ่งไปได้อย่างสิ้นเชิง ในการสรุปประเด็นสำคัญครั้งนี้ เราจะมาเจาะลึกคำสอนจากชั้นเรียนของอาจารย์เรวัตเพื่อทำความเข้าใจถึงแก่นแท้ของกฎหมายที่ส่งผลกระทบต่อเราทุกคน และนี่คือหัวใจสำคัญที่อาจารย์เรวัตได้ย้ำเตือนไว้เสมอ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่นักกฎหมายขาดความเข้าใจในตัวบทอย่างลึกซึ้ง กฎหมายที่ควรจะเป็นเครื่องมือปกป้องประชาชน ก็จะกลับกลายเป็นสิ่งที่สร้างความเดือดร้อนให้กับพวกเขาแทน เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมด เราจะไล่เรียงกันไปผ่าน 6 ประเด็นสำคัญตั้งแต่รากฐานทางความคิด ไปจนถึงการบังคับใช้จริงทั้งในชั้นศาลและบนท้องถนน เรามาเริ่มกันที่จุดที่สำคัญที่สุด กฎหมายไม่ใช่แค่ตัวอักษรที่ไร้ชีวิตบนหน้ากระดาษ แต่มันคือเครื่องมือในการแก้ปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจริงในสังคม การจะใช้เครื่องมือนี้ให้เกิดความเป็นธรรมได้นั้น ต้องอาศัยทั้งความแม่นยำและความเข้าใจในเจตนารมณ์ที่แท้จริงของมัน อาจารย์เน้นย้ำอยู่เสมอว่า กฎหมายไม่ใช่เรื่องของการท่องจำแต่คือการทำความเข้าใจถึงวัตถุประสงค์ และต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป เพื่อให้สามารถสร้างความเป็นธรรมอย่างแท้จริง เอาละพอเราเข้าใจหัวใจของกฎหมายแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วใครกันที่มีสิทธิ์จะนำคดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทางอาญาได้ตั้งแต่แรก ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 28 อำนาจในการฟ้องคดีอาญาถูกถ่วงดุลไว้ระหว่างสองฝ่าย คืออำนาจรัฐ ซึ่งก็คือพนักงานอัยการ และสิทธิของประชาชน ซึ่งก็คือตัวผู้เสียหายโดยตรงนั่นเอง และในมาตรา 29 เราจะเห็นความลึกซึ้งของกฎหมายที่น่าสนใจมาก การที่กฎหมายใช้คำว่าได้ก็ได้นั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการเปิดโอกาสให้ทายาทได้ตัดสินใจ เพราะกฎหมายเข้าใจดีว่า ภาระในการดำเนินคดีอาจไม่ใช่สิ่งที่ทายาทต้องการจะแบกรับ เหมือนตัวอย่างที่อาจารย์เคยยกไว้ ที่ลูกสาวยอมยุติคดีกับพ่อของแฟน หลังจากที่พ่อของตน ซึ่งเป็นโจทก์ได้เสียชีวิตไปแล้ว ความแตกต่างของกรอบเวลาในการเข้าร่วมคดีระหว่างผู้เสียหายกับอัยการ สะท้อนให้เห็นถึงบทบาทที่ต่างกัน รัฐซึ่งมีหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยของสังคมโดยรวม จะมีกรอบเวลาที่ยาวนานกว่า เพื่อให้สามารถเข้ามาแทรกแซงได้ หากเห็นว่าคดีอาจถูกยอมความไปอย่างไม่เป็นธรรม หรืออาจจะส่งผลกระทบต่อประโยชน์สาธารณะ ไม่ใช่ทุกคดีที่จะต้องจบลงที่คำพิพากษาของศาล กฎหมายได้เปิดช่องทางที่เรียกว่าการเปรียบเทียบคดีเอาไว้ ซึ่งเป็นกระบวนการยุติคดีในชั้นพนักงานสอบสวนตามมาตรา 37 และ 38 เรามาดูกันว่ามันทำงานอย่างไร นี่ไม่ใช่การตัดสินใจโดยฝ่ายเดียว การเปรียบเทียบคดีที่สมบูรณ์ได้นั้น จะต้องได้รับความยินยอมพร้อมใจจากทั้งผู้กระทำผิด และผู้เสียหาย โดยมีเป้าหมายหลัก คือการประนีประนอม ไม่ใช่การลงโทษ และสไลด์นี้คือจุดที่สำคัญที่สุดจุดหนึ่งของบทเรียนนี้ ลองดูความแตกต่างให้ดี การยอมจ่ายค่าปรับที่สูงกว่าในชั้นเปรียบเทียบ อาจดูเหมือนเสียเปรียบ แต่มันคือการซื้ออนาคตที่ไม่มีประวัติอาชญากรรมติดตัว ในทางกลับกัน การไปถึงชั้นศาลแม้จะถูกปรับแค่ 20 บาท แต่คำว่าประวัติอาชญากรรม นั้นจะติดตัวไปตลอดชีวิต ซึ่งอาจจะปิดประตูโอกาสสำคัญในอนาคตได้อย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียว ดังนั้นคำถามสำคัญจึงไม่ใช่แค่เรื่องจำนวนเงิน แต่เป็นเรื่องของผลลัพธ์ในระยะยาว การให้คำแนะนำที่ถูกต้องในจุดนี้ คือหน้าที่สำคัญของนักกฎหมาย ที่จะช่วยให้ประชาชนสามารถตัดสินใจเลือกทางที่ปกป้องอนาคตของตัวเองได้อย่างแท้จริง นอกจากการยุติคดีอาญาแล้ว อีกหนึ่งความกังวลหลักของผู้เสียหายก็คือ การชดเชยความเสียหายทางแพ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งกฎหมายก็ได้ออกแบบเส้นทางที่สะดวก และมีประสิทธิภาพไว้ในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาเช่นกัน แนวคิดหลักในที่นี้คือมูลกรณีอันเดียวกัน ซึ่งก็คือการกระทำเดียวแต่สร้างความรับผิดชอบสองทาง สิ่งนี้เองที่เปิดโอกาสให้ผู้เสียหายสามารถยื่นฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งต่อเนื่องไปในคดีอาญาได้เลย เป็นการประหยัดทั้งเวลาและทรัพยากร และนี่คือเส้นทางเดินรถทางเดียว กฎหมายให้ความสำคัญกับกระบวนการทางอาญาซึ่งเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของสังคมเป็นหลัก และอนุญาตให้คดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกันนั้นดำเนินควบคู่ไปได้เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด ตัวอย่างเรื่องรถโบราณนี้แสดงให้เห็นถึงช่องว่างของกฎหมายในอดีตได้อย่างทรงพลัง พนักงานอัยการตามมาตรา 43 สามารถเรียกคืนได้แค่ค่าตัวรถ 500,000 บาท แต่ไม่สามารถเรียกร้องค่าเสียโอกาสทางธุรกิจที่สูงถึง 200 ล้านบาทได้ นี่คือเหตุผลที่มาตรา 44 วงเล็บ 1 ถูกบัญญัติขึ้นมา เพื่อเป็นเครื่องมือให้ผู้เสียหายสามารถเข้าร่วมเรียกร้องค่าเสียหายที่แท้จริงทั้งหมดได้ด้วยตนเอง การจับกุมคือการใช้อำนาจรัฐที่กระทบต่อสิทธิเสรีภาพของบุคคลโดยตรง ดังนั้นอำนาจนี้จึงต้องถูกควบคุมด้วยกระบวนการที่เข้มงวด เรามาดูกันว่า หลักเกณฑ์เหล่านั้นมีอะไรบ้าง กฎหมายได้ขีดเส้นแบ่งอำนาจในการจับกุมไว้อย่างชัดเจน เจ้าพนักงานมีอำนาจที่กว้างกว่า แต่ก็ถูกจำกัดโดยหลักการที่ว่าต้องมีหมายจับเป็นหลัก ในขณะที่ราษฎรทั่วไปมีสิทธิในการจับที่จำกัดอย่างยิ่ง เพื่อป้องกันการใช้กำลังโดยพลการ และสงวนไว้สำหรับกรณีฉุกเฉิน หรือความผิดซึ่งหน้าร้ายแรงเท่านั้น และที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือวิธีการจับกุม มาตรา 83 ไม่ได้อนุญาตให้ใช้กำลังเข้าควบคุมตัวได้ในทันที แต่ได้วางลำดับขั้นตอนที่เน้นการสื่อสารเป็นอันดับแรก คือต้องแจ้งให้ทราบก่อน สั่งให้ไปก่อน และจะใช้กำลังทางกายภาพได้ก็ต่อเมื่อมีความจำเป็นจริง ๆ เท่านั้น ซึ่งนี่คือหลักการที่คุ้มครองสิทธิของผู้ถูกจับ และในหัวข้อสุดท้ายเราจะย้อนกลับมาดูจุดเริ่มต้นของการใช้อำนาจรัฐที่พบได้บ่อยที่สุด นั่นก็คือ หมายเรียก และปรัชญาเบื้องหลังที่ว่าด้วยความเสมอภาคของทุกคนเบื้องหน้ากฎหมาย บนหลักการพื้นฐานที่ว่าทุกคนนั้นเท่าเทียมกัน รัฐจึงไม่มีสิทธิ์เรียกใครไปพบตามอำเภอใจได้ หมายเรียกตามมาตรา 52 จึงต้องมีเหตุผลทางกฎหมายรองรับเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการสอบสวนคดี หรือเพื่อการพิจารณาคดีในศาลก็ตาม อาจารย์ได้ยกตัวอย่างที่ทั้งน่าขันและน่าจดจำของนายร้อยตำรวจหนุ่มที่ใช้อำนาจในทางที่ผิด เพื่อเรียกหญิงสาวที่เคยชอบพอมาพบ นี่เป็นการตอกย้ำว่าอำนาจรัฐนั้นมีไว้เพื่อประโยชน์สาธารณะ ไม่ใช่เพื่อเรื่องส่วนตัว และการใช้อำนาจโดยมิชอบนั้นย่อมผิดกฎหมาย โดยสรุปแล้วสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากบทเรียนนี้ก็คือ กระบวนการยุติธรรมนั้นมีไว้เพื่อคุ้มครองประชาชน การตัดสินใจยุติคดีเป็นทางเลือกเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญ กฎหมายมีเครื่องมืออันทรงพลังให้ผู้เสียหายเรียกค่าชดเชยได้ และที่สำคัญที่สุดอำนาจรัฐทุกรูปแบบ ตั้งแต่การออกหมายเรียกไปจนถึงการจับกุมล้วนถูกควบคุมด้วยขั้นตอนที่เข้มงวดเสมอ หวังว่าการเจาะลึกประเด็นสำคัญในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านใดที่สนใจศึกษาในรายละเอียดที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น สามารถติดต่อขอรับสรุปคำบรรยายฉบับสมบูรณ์ได้ที่ช่องฏีกาเก็ง เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับราคาได้เลย ขอบคุณที่ติดตาม